Ford Ranger Sport ราคาหลักแสนแต่คุณสามารถหล่อได้ในราคาหลักล้านค่ะ นี่เลยนะคะคือรุ่น Ford Ranger Sport สี่คูณสองนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ค่ะ ที่ให้พละกำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งกันค่ะว่าคันนี้น้องหมวยแต่งอะไรกันบ้าง เริ่มจากด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ จะแต่งด้วยกระจังหน้าเป็น FORD นะคะ สไตล์ Raptor เลยค่ะ พร้อมตกแต่งด้วยไฟสิวด้านหน้านะคะ เป็นสีส้มนะคะ ตัวนี้แต่งมาให้แล้วนะคะ พร้อมกับตัวชุดกันชนด้านล่างเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะนะคะ เป็นชุดกันชนทรง Raptor นะคะ เราเปลี่ยนเซตใหม่ให้หมดเลยค่ะ อันนี้หล่อมากเลยนะคะ มาดูกันที่ไฟด้านหน้าตัวรถกันค่ะสำหรับไฟหน้าตัวรถนะคะ เป็นไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติค่ะ พร้อมกับไฟ daylight ค่ะเป็นรูปแบบ C-Cam แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้หล่อทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ ก็ยังเพิ่มความหล่อนะคะ กับตัวชุดครอบไฟด้านหน้าค่ะทำให้ตัวไฟด้านหน้าเนี่ยดูหล่อเข้มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ มาดูกันที่ด้านข้างตัวรถกันเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ เราตกแต่งด้วยคิ้วซุ้มล้อนะคะ เป็นทรง Raptor สีดำด้านเลยค่ะทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหญ่แล้วก็ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น พร้อมกับรับด้วยล้อนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะของตัว Oasis ค่ะสีดำเงานะคะ เป็นลายเขากวางนะคะ รัดด้วยยาง กิตินะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมออฟโรดไปกับคุณได้ทุกที่เลยนะคะ ได้สไตล์แบบหล่อๆแบบนี้แล้วนะคะสำหรับช่วงล่างค่ะ ตัวนี้เป็นปีกนกคู่อิสระพร้อมกับคอยล์สปริงขนาดใหญ่นะคะ ช่วยตีมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยของคุณลูกค้าขับขี่ได้ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ มาดูกันที่หูกระจกกันต่อเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะ หูกระจกจะเป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวมาให้ค่ะแล้วตรงหูกระจกนะคะ ยังสามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ได้จากประตูฝั่งคนขับด้วยนะคะ ใช้งานง่ายมากๆค่ะ ฟิล์มกรองแสงติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับคิ้วกันสั่นนะคะ เป็นของแท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับช่วงล่างในรุ่นนี้นะคะ จะเป็นช่วงล่างของโช้ค monotube ค่ะ ให้ความนุ่มนะคะ ขับขี่ได้ smooth มากๆเลย แล้วตัวถังน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นถังน้ำมันนะคะ จุได้ถึงตัว แปดสิบ ลิตรเลยค่ะ มาดูกันที่ด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ สำหรับกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแบบกระบะท้ายแบบผ่อนแรงนั่นเองนะคะ เปิดปิดได้สบายมากค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับความปลอดภัยนะคะ คือกล้องมองหลังนั่นเองนะคะ ตัวกล้องมองหลังนี้นะคะ ก็จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆเลยค่ะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะคะ ในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจในรุ่นของ Ford Ranger Sport นะคะ สามารถติดต่อหาหมวยได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า ค่ะ หรือว่าพี่ๆคนไหนอยู่แถวนี้นะคะ สามารถมาหาหมวยได้เลยที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะคะ แล้วพบกันนะคะ